เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว
คุณอรัญญา ภูตาเพชร เจ้าของร้านคาเฟ่ชื่อดังจังหวัดพิจิตร New York cafe คว้ารางวัล CEO Women Asean Awards สองพันยี่สิบสอง เครือข่ายองค์กรสตรีไทยร่วมกับจิตอารีมาดามอุปถัมภ์และสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย จัดงานประกาศรางวัลเชิดชูเกียรตินักบริหารนักธุรกิจหญิงเก่งแห่งอาเซียน CEO Women Asean Awards สองพันยี่สิบสอง ที่มีผลงานโดดเด่นในภูมิภาคอาเซียน ให้แก่หญิงเก่งที่มีศักยภาพและความสามารถเป็นต้นแบบตัวอย่างผู้หญิงเด่นที่ดีแห่งอาเซียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง และหนึ่งในนักธุรกิจหญิงเก่งที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในสาขานักธุรกิจดีเด่น คือเจ้าของร้านคาเฟ่ชื่อดังจังหวัดพิจิตร ร้าน New York cafe คุณอรัญญา ภูตาเพชร โดยในงานรับรางวัลดังกล่าวคุณอรัญญายังได้เผยถึงแผนการดำเนินธุรกิจต่อยอดจากร้านคาเฟ่ด้วยการเปิดขายแฟรนไชส์อีกด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเอ่อคุณอรัญญานะคะ ภูตาเพชรค่ะ เป็นเอ่อ ซี อี โอ New York Cafe ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ แล้วก็ภูมิใจอะค่ะ
ค่ะ อยากให้ช่วยพูดถึงธุรกิจที่ทำสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรไงคะ
ตอนนี้เปิดนอกจากการเป็นดูแลอพาร์ตเมนต์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังเอ่อมี New York Cafe นะคะ ที่คลอดออกมาอีกธุรกิจหนึ่งอะค่ะ แล้วก็กำลังจะเปิดรับแฟรนไชส์เร็วๆนี้ค่ะค่ะ ก็คือปกติเนี่ยก็จะเป็นคุณแม่นะคะเอ่อดูแลลูกนะคะ อยู่ที่บ้านสองคนแล้วก็เอ่อตอนนี้ลูกเข้าโรงเรียนแล้วอะค่ะ แล้วเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเอ่อหลังจากที่ลูกไปโรงเรียนเนี่ยระหว่างรอรับลูกเราจะทำอะไร แล้วก็มีที่ดินที่ยังเหลืออยู่อะค่ะ เพราะว่าที่ดินเราอยู่ติดติดกับเอ่อศูนย์ศูนย์ราชการนะคะ ก็เลยคิดว่าทำคาเฟ่ออกมาดีกว่าค่ะ New York Cafe นะคะ เป็นชื่อที่เอ่อเราอะค่ะแบบมีลูกคนแรกค่ะ ตั้งท้องอยู่ที่นิวยอร์กค่ะ สหรัฐอเมริกา ก็เลยเอ่อตั้งไว้เป็นที่ที่ที่ระลึกถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสเอ่อสไตล์นะคะก็จะเป็นกึ่งแบบออกยุโรปยุโรปนะคะ ก็จะเป็นเอ่อเป็นแนวอังกฤษฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยค่ะปนกันใช่ signature ก็จะเป็นพวกเอ่อสเต็กนะคะ สเต็กสปาเกตตี้แล้วก็อาหารทานเล่นนะคะ ไอศครีม แต่ตอนนี้ก็ยังจะมีเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ ใช่ ก็ดีดีมากค่ะ ดีดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าอ่าแรกๆก็คือจะทำเล่นๆเฉยๆอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือที่นั่งไม่พอ ก็เลยคิดอยากจะขยายอะค่ะ ใช่ อ๋อ คือเทคนิคคือ ไปเราก็คือสนใจนะคะ แล้วก็ไปเรียนนะคะ เรียนตามสถาบันต่างๆนะคะ แล้วก็ได้สูตร สูตรเนี่ยก็คือว่าเราไม่ต้องมานั่ง ไม่ต้องมานั่งเฝ้าเชฟหรืออะไรเลยนะคะ เพราะว่าสูตรทุกอย่างก็คือมีการชั่งตวงที่เป็นมาตรฐาน แล้วก็เราไม่ต้องมานั่งว่า เฮ้ย ลูกค้าเข้ามาวันเนี้ย รสชาติวันนี้อร่อย แล้วพรุ่งนี้จะไม่อร่อยอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ก็คือว่ารสชาติของเรานะคะ วันนี้มาทานยังไง อีกสิบปีมาทาน ก็เป็นอย่างนั้นค่ะ ถึงมีแนวคิดที่ว่า เปิดแฟรนไชส์ดีกว่า เพราะว่ามันไม่ที่นั่งไม่พอค่ะ ราคานะคะมันมันต้องอยู่ที่พื้นที่ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าต่างจังหวัดมันก็ต้องเป็นอีกเลเวลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นมีมาตรฐานที่แบบแฟรนไชส์แบบ ระดับกลางหรือว่าระดับสูงอะค่ะ ต้องแบ่งค่ะ อันนี้อันนี้น่าจะใช่ค่ะ เพื่อรักษาระดับมาตรฐานไว้อะค่ะ ใช่ใช่ใช่เป็นเป็นออกแนวแนวเดียวกันนะคะ
ค่ะหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
อาจจะเป็น หนึ่งจังหวัดละหนึ่งอะค่ะ เพื่อไม่ไม่ให้มันแบบเยอะไปใช่
เยอะเกินไป
เข้าไปใน ดับเบิลยู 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 นะคะ ของของคาเฟ่อะค่ะ New York Cafe Thailand dot com อะค่ะ ค่ะ หรือว่าแฟนเพจนะคะ New York Cafe ค่ะ
เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว